สนับสนุนโดย ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ โอเล่อร่อยเลิศกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวแม่ ตอน วันเด็ก
เอาละวันนี้ก็เป็นวันเด็กแล้วนะตามธรรมเนียมเนี่ยเราจะต้องเปิดห้องทำงานนายกให้เด็กๆมานั่งเก้าอี้นายกถ่ายรูปได้เด็กๆก็คงจะแย่งกันนั่งหน้าดูเราจะจัดระเบียบยังไงดีล่ะทีนี้ อ้าวเฮ้ยเด็กพวกนี้มายังไงเนี่ย
สงสัยว่าจะเป็นการซ้อมนั่งเก้าอี้นายกนะครับท่าน
ไหนไหนไหนใครอยากนั่งเก้าอี้นายกบ้าง
หนูค่ะหนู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 ค่ะ
ผมครับผมครับ อ้าวแล้วหนูล่ะไม่อยากนั่งเก้าอี้นายกเหรอ
เออผมอยากนั่งเก้าอี้ผู้ว่ากทมมากกว่านั้นนะครับ
เอางั้นก็ไปนั่งที่กทมสิที่นี่ไม่มี
เออก็ที่นั่นเขาไม่อยากให้ผมนั่งแล้วนี่นะครับ
หนูนั่งก่อน
ผมก่อนผมนั่งก่อนผมนั่งก่อนเอาละเอาละไม่ต้องแย่งกันไหนลองบอกมาซิว่าแต่ละคนเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรถึงจะได้นั่งก่อนเพื่อน
หนูนั่งก่อน หนูค่ะหนูค่ะหนูหนูหนูค่ะ
อ้าว
หนูเหมาะสมที่จะได้นั่งเก้าอี้นายกก่อนค่ะเพราะหนูเป็นผู้หญิงทุกคนต้องลุกให้ผู้หญิงนั่งก่อนขนาดในรถเมล์ยังเขียนไว้ว่าต้องเสียสละที่นั่งให้สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุก่อนเลยนะคะและเมื่อมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนในประเทศชาติไม่มีน้ำใจให้กันบ้านเมืองเราก็จะทะเลาะกันแบ่งฝ่ายแบ่งสีแล้วอย่างนี้จะเจริญได้ยังไงกันล่ะคะ เครื่องหมายดอกจัน3ตัววงเล็บเปิดตัวหนังสือสีแดงในกรณีที่ยังไม่ได้นั่งให้เริ่มบีบน้ำตาและร้องสะอึกสะอื้นร้องดังขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะได้นั่งนะคะ ดอกจันอีก3ตัวข้อความตรงส่วนท้ายของสีแดงไม่ต้องอ่านนะคะเขียนไว้เฉยๆอ้าว
ผมเด็กชายโอบามา เด็กหนุ่มหัวนอกภาษาอังกฤษแน่นปึก พร้อมสำหรับ AEC ควรจะได้นั่งก่อนนะครับ
ผมได้แต่ยืนอยู่ข้างๆเก้าอี้นายกมาหลายปีครับคนโน้นเนี่ยปีก่อนก็นั่งแล้วอีกคนปีที่แล้วก็เพิ่งนั่งไปอ่ะส่วนผมไม่เคยได้นั่งสักทีปีนี้ขอสักปีนะครับให้ผมได้นั่งบ้างเถอะครับ อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ผมก่อนผมนั่งก่อนปีหน้าเนี่ยไม่ต้องให้ใครมานั่งแล้วไอ้เก้าอี้เนี่ยยกเลิกยกเลิกยกเลิกนั่งต่อเองเลยยาวๆไปหลายปีเนี่ยไม่แบ่งใครแล้วอะไรกันนักกันหนาเนี่ยไม่ต้องบงต้องแบ่งแล้วนั่งคนเดียวนี่แหละจะนั่งยาวๆจบนะจบ
หนูนั่งก่อน หนูนั่งก่อน
สนับสนุนโดย ชาวเกาะน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์สิ่งดีๆสำหรับคุณ โอเล่อร่อยเลิศกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวแม่